ว่ามาถึงตรงนี้แล้วอะถึงเราก็ตกใจแล้วก็หันมาพอหันมาปุ๊บเขาก็ล้วงแล้วก็
ล้วง
เอี้ยมมาเลยเหรอครับพี่
ไหนตรงเนี้ยนะ อ๋อ รถจอดไว้ตรงนี้ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวพี่ชี้ทีนึง โอเคครับ คนร้ายเขามายังไงตอนนั้นพี่กำลังทำอะไรอยู่
กำลังล้างจานอยู่ก็คือยืนหันหลังแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เขามาตอนไหนเราก็ไม่รู้นะแต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้ว
อ่าฮะ
มาถึงเราก็ ตกใจแล้วก็หันมาพอหันมาปุ๊บเขาก็ล้วงแล้วก็
ล้วง
เอี้ยมมาเลยเหรอครับพี่
ล้วงเอาอะไรเยี่ยมแบบเหมือนกับ โอบกอดพี่อะนะ ใช่ไหมแบบว่าล้วงมาอย่างงี้อะใช่ไหม คนร้ายได้
คน
คนร้าย
มาทั้งหมดกี่คนครับใช้รถจักรยานยนต์หรือรถอะไรครับ
จักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จำยี่ห้อสีได้ไหมครับพี่
สีดำแดง
แล้วดูแล้วเป็นลูกค้าเก่าที่เคยมาใช้บริการเราไหมครับ
ไม่เคยเห็น
เขาขับรถวนไหม
ไม่เห็นค่ะเพราะว่า คือ อยู่คนเดียวใช่ป่ะคะตอนเช้าอ่ะพอมีลูกค้ามาพอหมดลูกค้าปุ๊บก็ไปเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเสร็จก็มาเคลียร์จานตรงนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือ
หันหลังให้พอดี
ใช่แล้วก็จะมองด้านนี้
ครับ
จะมองลูกค้าว่ามีลูกค้ามา
เขาปิดปิดบังใบหน้าไหมพี่
ครับ
ไม่
ไม่ปิด
ใส่หมวกกันน็อก
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะ50
50 กว่าแล้ว
เขามีอาวุธมาด้วยไหมครับพี่ตอนนั้น
ไม่ทราบเลย
ไม่เห็นเลย
พอเขาได้ตังค์ไปปุ๊บก็
เขาก็เดินไปเลย
เดิน เดินหรือว่าวิ่ง เดินขึ้นรถ
ขับออกไปเลย
ขับออกไปเลย
เขาได้พูดอะไรกับเราบ้างไหมครับ
ไม่นะคะตกใจ
อ๋อยืนนิ่งเลยแล้วเขาก็มาล้วงไปเลย
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ